ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อเตรียมเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชคChannel ได้พี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้พ่อเตรียมพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อบ้านสวนพี่น้อง เสียดายมืองวดที่ผ่านมา67เข้าตรงๆได้พี่น้องแต่พ่อเตรียมบ่ได้เอามาลง นะครับ เพราะว่าติดธุระ ครับงวดนี้ก็เลยเสียมาฝากพี่ฝากน้องเนาะพี่น้องเนาะเอาไปเบิ่งเป็นแนวทางนำกันนะครับ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่11กันยายน67ลาวพัฒนาออก780 667ครับเลขล่างก็ออก06เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเบิ่งเนาะครับเนาะกับพ่อบ้านสวนนะครับ เอาไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เอาขอมาจ่อๆจังหน่อยกันพี่น้องเขาจะเห็น FC พอเตรียมมันมีแต่สว ครับ วันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ ศุกร์ที่13กันยายน2567ครับ ลาวพัฒนา
มีแก้วมันก็สิอยู่แล้ว
ครับลาวพัฒนาพ่อบ้านสวนพี่น้องเนาะ
อืม
ครับพ่อพนเนมาเนาะครับเนาะบนล่างนะพี่น้อง บนล่างวิ่งลูด บนล่างวิ่งลูด8กับ5พี่น้อง8กับ5 เน้นที่5พี่น้อง ครับส่วนจับคู่เนาะพี่น้องเนาะ8 2 8 3 8 4 8 5นะครับ สัตว์บอพี่น้องเห็นมอ เอาไกลๆจังหน่อย ครับส่วนหลัก5ได้พี่น้องเด้อ3 3 5 7 5 9 5 7คู่7หางพี่น้อง ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อพอแล้วเน้นให้ที่ติดหานะพี่น้องเนาะ ติดหาก็จะมี3 5 7 5 9 5 8 5พี่น้อง ครับ แต่ว่าพอเตรียมมักหลัก8ได้พี่น้อง มักนำพอเตรียมบ่82 83 84เพราะว่าพอเตรียมกะ ลงมาหลายอาจารย์มันส้นกันที่82 83 84นี่พี่น้อง เอาฉะนั้นแล้วมักตัวใดกับพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญนะพี่น้องเด้ออย่าลืมนะครับกลับตัวไว้นำ นะครับเนาะคอยเข้าคอยให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอามือวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่13กันยายน2567ลาวพัฒนาพ่อบ้านสวน ครับบนล่างวิ่งรูด8กับ5เน้นที่5เนาะพี่น้องเนาะ ครับก็มี82 83 84 85 35 75 95ครับเน้นก็ตามนี่แหละพี่น้องที่พ่อเตรียม ท่าสีไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับเอาพี่น้องบานนี้ชัดเจนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ลาวพัฒนาพ่อบ้านสวนเนาะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาก็เสียดาย นะครับ767เข้าตรงๆงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้ก็ขอให้ปังๆอีก นะครับ ครับเอามือวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่13กันยายน2567ลาวพัฒนาพ่อบ้านสวน ครับบนล่างวิ่งรูด8กับ5เน้นที่5นะครับ แต่ว่าเบิ่งแล้วก็เน้นทั้ง8ทั้ง5นะพี่น้องมี8 5อยู่ ครับส่วนจับคู่พี่น้อง82 83 84 85
ระวังกัด
35 75 95ครับพอละว่าเน้นที่ติดหาเด้อว่าซั่น เอาฉะนั้นแล้วตัวที่บ่เน้นเฮามักเฮาเก่าได้อพี่น้องเด้อ แล้วที่สำคัญนะครับมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อบ้านสวนเนาะครับเนาะ ที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ
คือฝา
เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับพ่อแต้มขอเน้นย้ำนะพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำเลยเด้อครับเด้อทางช่องตะวันพาโชค Channel เนาะพี่น้องเนาะ ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่พ่อแต้มลงไปเนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม